สามคนนะครับโรเบิร์ตเก่งข้ามหัว
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
โรเบิร์ตรอข้าม
คู่ที่ท่านกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้ครับเป็นคู่เอกของวันนี้ครับ เก่งบอลโรเบิร์ตบักขามครับมาในชุดเสื้อสีแดงครับ ส่วนคู่ต่อสู้ก็คือเจ้าหนึ่งบางชันและก็เจ้าต้านางรองครับ เจอกันในเหลี่ยมข้ามหัวแปรครับ ฝั่งบ้านบักขามโรเบิร์ตกับเก่งบักขามข้ามหัวได้2คนนะครับ ส่วนทางด้าน ค่ายขุนโจรก็เจ้าตานางรองนี่ข้ามหัวได้คนเดียวครับหนึ่งบางชันชงล้นครับ แข่งกันที่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับ ผลการเสี่ยงทายครับทางด้านค่ายบ้านบะขามเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนครับ0-0ครับเกมเริ่มแล้วครับ ตานางรองเปิดครับหนึ่งบางชันชงสวยงาม ลูกแรกมงได้ดีครับ เกียงบะขามเปิดขวาครับ ชงซ้ายสวยงามครับ0-0บอลน้อยเสิร์ฟ ตาเปิดสวยๆครับ0-0หนึ่งบางชันเสิร์ฟ เก่งเปิดสบายครับ โอ้โหลูกนี้ เต็มหน้าเอิกหนึ่งบางชันเลยครับ บอลน้อยบะขามเสิร์ฟครับ
0-0
0-0บอลน้อยเสิร์ฟไล่ซ้ายครับหนึ่งบางชันเปิดซ้าย ชงห่างครับ เอาโอ้โหเกี่ยวไม่อยู่ครับ
0-0
0-0หนึ่งบางชันเสิร์ฟ เข้ากลางครับ เก่งบะขามชงขัว เกือบติดเกี่ยวตะนางรองครับ0-0บอลน้อยบะขามเสิร์ฟไล่ซ้ายหนึ่งบางชันยังเปิดสวยครับ ชงสวยงามมากครับ0-0หนึ่งบางซันเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ0-0ครับ เก่งบะขามเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟพลาดไปเยอะครับ0-0หนึ่งบางซันเสิร์ฟ เก่งบะขามชงสวยงามครับ โรเบิร์ตมงดีครับ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวแอดมินแจ้งเองครับ เอาเก่งบะขามเกี่ยวอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ มาแล้วครับ มาเฮกันรอบดึกครับ1-0บอลน้อยเสิร์ฟเก่งบะขามเสิร์ฟไม่ข้ามครับ0-1หนึ่งบางชันเสิร์ฟ เสิร์ฟเข้ากลางครับเก่งเปิดสบายครับ ชงห่างตานางรองเกี่ยวครับ ชงสวยงามครับ โอ้โห
ผู้เล่นของทีมฝ่ายแดงแต่
ลูกเมื่อสักครู่เก่งบะขามชงห่างไปนิดหนึ่งครับ1 เท่าครับ หนึ่งบางชันเสิร์ฟไล่ขวา ชงห่างครับ พระนางรองเกี่ยวส้นไม่อยู่ครับ1-1ครับเก่งบะขามเสิร์ฟ ตานางรองเปิดดีครับ
ดี
สกอร์อยู่ที่1เท่าครับแข่งขันกันที่13แต้ม เก่งบะขามชงห่าง ติดเกี่ยวครับ อย่างนี้จะเหลือแล้วครับ
ที่คุณต่อแต่
2-1บอลน้อยเปิดสวย เก่งชงสวยแล้วครับ มงดีครับ
ดี 1-2
1-2ครับเก่งบะขามเสิร์ฟ เสิร์ฟไล่ซ้ายครับหนึ่งเปิดได้สวย ชงห่างครับบอลน้อยเกี่ยวเก่งชงเล่นเอง หนึ่งบางชันเกี่ยวหลังเท้า โอ้โหจังหวะจะเป็นแต้มครับ
โอ้โห
2-1ครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ บอลน้อยเปิดหัวได้ครับเก่งชงสวยงามครับ <laughs> ขอน้ำมนต์จะขันนะครับ
แม่กองเชียร์มาสนองก็
<laughs> กองเชียร์ของคืนครับ
แต่ก็จะเชียร์ไปเรื่อย
เสิร์ฟเข้ากลางครับตาเปิดซ้ายได้ ชงสวยงามมากครับ2-1หนึ่งบางชันเสิร์ฟ เก่งชงห่าง โอ้โหหนึ่งบางชันเกี่ยวหลังเท้าไม่อยู่ครับ หนึ่งเปิดซ้าย ชงสวยงามครับ
2-1
2-1เกมบังคับชงสวยงามครับ เอาติดเข่าเจ้าตาตาลากเองครับไปไหน กรรมการไม่ว่าอะไรยังอยู่ติดส้น จะเหลือแล้วครับ
ที่วุฒิต่อไป โอ้โห3-1
3-1ครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ เก่งเปิดขวาชงซ้ายห่างครับ หนึ่งเกี่ยวได้ครับ ชงสวยงามมากครับ เอาบอลน้อยเกี่ยวบ้างครับ อย่างนี้ ไม่เหลือครับ
สีสันตะกร้อนะ
จ๋า
อย่าไปเล่นใส่ตัวบาปนะครับนะเดี๋ยวยายจับโกงนะ
<laughs> เอา <laughs> พี่หอนมาอยู่แอดมินบัดเดีย <laughs> 1-3บอลน้อยบะขามเสิร์ฟ เก่งบะขามเกี่ยวโรเบิร์ตบะขามเอ้ยตึงงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
ยังพาเก่ง
2-3บอลน้อยเสิร์ฟออกครับ
บอ3-2
3-2หนึ่งบางชันเสิร์ฟหยอดครับ บอลน้อยเปิดเก่งบะขามชงสวยงามครับ2-3โอ้โหลูกนี้เจ้าตามงฝังครับ3-2หนึ่งเสิร์ฟเข้ากลางครับ เก่งบักขามชงสวยงาม หนึ่งบางชันเกี่ยวซ้ายไม่อยู่ครับ
2-3
2-3เก่งเสิร์ฟ ตาเปิดได้ดีครับ ห่างครับ เก่งเกี่ยวโอ้โหไม่อยู่ครับ
3-2
3-2หนึ่งบางชันเสิร์ฟ ไล่ขวาครับ ชงสวยงามครับ หนึ่งบางชันเกี่ยวไม่อยู่ครับ2-3ครับบอลน้อยบะขามเสิร์ฟ ปั่นเข้ากลางหนึ่งบางชันยังเปิดได้ดีครับชงห่างครับ โอ้โหตานางรองยังมงฝังได้ครับ3-2เกมบะขามเปิดขวาครับชงสวยงามครับ
4-7
2-3บอลน้อยเสิร์ฟ หนึ่งบางชันเปิดซ้ายได้สวยครับ โอ้ลูกนี้หนึ่งบางชันชงต่ำครับ หนึ่งบางชันชง3 เท่าหนึ่งบางชันเสิร์ฟ เสิร์ฟยอดครับเก่งเปิดหลังเท้าครับ ชงสวยงามครับ โอ้โรเบิร์ตมงดีครับ3 เท่า หนึ่งบางชันชงล้นครับ บอลน้อยเปิดเก่งชงสวยงาม4-3หนึ่งเปิดสวย โอ้โหเกือบติดเกี่ยวบอลน้อยครับ
ต่อ4
หนึ่งบางชันเสิร์ฟ บอลน้อยเปิดสวยครับ ชกสวยงามมากครับ เอาติดเกี่ยวเจ้าตะ ตะนางรองโอ้โหมงดีครับ
หนึ่งแต้มของคุณต่อหนึ่งแต้ม
4 เท่าครับ สวัสดีพี่ใหญ่ครับผมสดบ่ครับสดครับผม เก่งบ่ครับชงสวยงาม โรเบิร์ตมงดีครับ4 เท่าครับบอลน้อยเสิร์ฟยอดครับ ตะนางรองมงหนีได้ดีครับ
4-4
4 เท่าครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ ไล่ขวา เก่งชงห่างครับ หนึ่งบางชันเกี่ยวซ้ายได้ อย่างนี้จะเหลือแล้วครับ ยังอยู่ครับยังไม่เสียครับตาเปิดใหม่
ทีมคุณขอนแก่นได้แต้ม
5-4หนึ่งบางชันเสิร์ฟเข้ากลางครับ เก่งชงล้นครับ ตาต้องลากเล่นเองครับ โอ้โหเทคตัวมงดีมากครับ เก่งเปิดขวา ตานางรองเกี่ยวได้ครับ โอ้โห หนึ่งบางชันชงดีมากครับ
ทีมขอนแก่นได้แต้ม
โอ้ตอนนี้หมีขาวมีความสุขใหญ่เลยครับ7-4ครับ หนึ่งบางชันเสิร์ฟ เก่งเปิดขวาครับ หนึ่งบางชันเกี่ยวหลังเท้าไม่อยู่ครับ ตานางรองเปิดสวยครับ หนึ่งบางชันชงล้นครับ เก่งบางขามชงมาห่าง โอ้โหลูกนี้โรเบิร์ตหยอดดีครับ
ทีมขอนแก่นนำมาก่อนหนึ่งแต้ม
เก่งบะขามเสิร์ฟ หนึ่งชงสวยครับ7-5ครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ พลิกเน็ตครับยังอยู่ โรเบิร์ตบะขามมองดีครับ5-7ครับบอลน้อยบะขามเสิร์ฟ ปั่นมาครับหนึ่งบางชันเปิดซ้ายได้สวย ชงห่างครับ โอ้โหตานางรองโบ่งเล่นทางไม่ข้ามครับ
กีดขวาง
เมื่อสักครู่หมีขาวยังเต้นอยู่เลยครับตอนนี้เงียบแล้วครับ
ได้ยินเสียงแล้วยกมือครับ มีไหม ไม่มีจะเปลี่ยนมือ
หมีขาวเริ่มออกตัวแล้วครับ
เอาชมต่อครับพร้อม
บอลน้อยเสิร์ฟ ปั่นซ้ายอีกทีครับ หนึ่งชงห่าง บอลน้อยเกี่ยวไม่อยู่ครับ7-6ครับ หนึ่งบางชันเสิร์ฟ บอลน้อยเปิด ชงห่างครับ โอ้โห อย่างนี้จะเหลือแล้วครับ หนึ่งบางชันเสิร์ฟ เก่งเปิดซ้าย ชงสวยงามครับ หนึ่งบางชันเกี่ยวไม่อยู่ครับ บอลน้อยบะขามเสิร์ฟ หนึ่งบางชันเปิดซ้าย ชงสวยครับ ตานังลองมงดีครับ8-6หนึ่งบางชันเสิร์ฟ เกี่ยมบะขามเปิดขวาชงขวาห่างครับ โอโรเบิร์ตมงออกไปเยอะครับ9-6ครับแข่งขันกันที่13แต้มไม่มีดิวครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ ลุกออกครับ
ตะกร้อ
6-9ครับ บอลน้อยบะขามเสิร์ฟ หนึ่งบางชันเปิดซ้ายครับชงห่าง
คะแนนตะกร้อดี ช้าๆจะเปิดถึงอย่างช้าๆให้9
ไลแมนบอกลูกลงครับ
ต่อ 6
9-6ครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ บอลน้อยเปิด เก่งชงสวยงามครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟยัง
6-9ครับบอลเก่งบะขามเสิร์ฟ ตาเปิดได้ดีครับ โอ้จังหวะลูกชงของหนึ่งบางชันถือว่าชงได้ดีครับวันนี้ครับ9-6ครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ เก่งบะขามเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับยังชงได้สวย ตานางลองเกี่ยวไม่อยู่ครับ หนึ่งเปิดสวย ชงสวยงามมากครับ9-6ครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ เก่งเปิดขวาครับ ชงห่าง หนึ่งบางชันเกี่ยวซ้ายไม่อยู่ครับ
ต่อ 9
แต้ม6-9ครับเก่งบะขามเสิร์ฟ หนึ่งบางชันเปิดซ้ายสวย ชงสวยงามครับ โอ้จังหวะชงวันนี้หนึ่งบางชันถือว่าชงได้ดีมากครับ โอ้หนึ่งบางชันเสิร์ฟหยอดไม่ข้ามครับ6-9บอลน้อยเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ เก่งเปิดไม่ดีครับ ชงโอ้โหโรเบิร์ตยังสะกิดได้ครับ
เสิร์ฟ
6-9บอลน้อยเสิร์ฟ ส่งหลังเจ้าตาครับ หนึ่งบอลชันชง
ได้แนนตะกร้อดี ถูกต้องนะฮะรายงานและตัดสินให้ถูกต้องนะครับ
แต้ม9-6หนึ่งบางชันเสิร์ฟครับ เก่งเปิดขวา ชงซ้ายสวยงามครับ
ตอนนี้เปลี่ยนเสิร์ฟ
6-9ครับโรเบิร์ตเสิร์ฟบ้างครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
9-6ครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ เก่งเปิดซ้ายสวย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เก่งบะขามเสิร์ฟ เก่งบะขามเสิร์ฟมาหนึ่งบางชันยังเปิดได้สวยครับ โชว์สวยงามมากครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ 9-6
9-6ครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ เสิร์ฟโป่งหลังครับเก่งเปิดสบายครับ โอ้ลูกนี้ลูกล้นครับเจ้าตาไม่ยอมเข้าไปรับครับ6-9ครับบอลน้อยบะขามเสิร์ฟ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
บอลน้อยเสิร์ฟหนึ่งบางชันยังเปิดได้ดีครับ เก่งบะขามเกี่ยวแล้วครับ โรเบิร์ตยังไง โอ้โบงสกิดดีครับ
พยายามบ้านมะขามแดงแต้
7-9ครับบอลน้อยบะขามเสิร์ฟ หนึ่งเปิดได้ดีครับ เก่งบะขามเกี่ยวขวาไม่อยู่ครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ เปลี่ยนเสิร์ฟ แต้ม9-7
9-7ยังอยู่ครับยังไม่เสียครับ ติดเกี่ยวโอ้โหโดนตัวเจ้าตาครับ 7-9ครับ
เสีย เปลี่ยนเสิร์ฟ
ลูกนี้เสียครับโดนตัวบอลน้อยครับ 9-7 ตานางรองเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เก่งบะขามเกี่ยวได้ครับโรเบิร์ตบะขาม8-9ครับบอลน้อยบะขามเสิร์ฟ พิงเน็ตหนึ่งบางชันเปิดหลังเท้าครับ
เปลี่ยน
หมีขาวน่าจะออกตัวสบายใจแล้วแหละครับ หมีขาวออกตัวสบายใจแล้วครับไปนั่งคุยอยู่ข้างสนามแล้วครับ
แต้ม9-8
9-8เกมบะขามเปิดไม่ดีครับชงหลังเท้าโรเบิร์ตมงแค่ข้ามครับ โอ้โหอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ
10-8
10-8ครับไล่มาจะทันก็ไม่ทันครับ ไข่ขุนโจรหนีไปอีกหนึ่งแต้มครับ
ออก
8-10บอลน้อยเสิร์ฟ หนึ่งบอลชันยังเปิดซ้ายได้สวยครับ
10-8
10-8หนึ่งบางชันเสิร์ฟ เก่งบะขามเปิดขวาครับ ชงห่าง โรเบิร์ตยังมงได้ดีครับ10-8แข่งขันกันที่13แต้มไม่มีดิวครับ ชิงเงินรางวัลอยู่ที่ 100,000 เก่งเปิดหลังเท้าครับ โรเบิร์ตบะขามมงเล่นทางได้ดีครับ เก่งบะขามเสิร์ฟ พลิกเน็ตตายังเปิดได้ดีครับ ชงห่าง โอ้โหเก่งบะขามเปิดเข่าไม่อยู่ครับ10-8ครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ โยงหลังบอลน้อยครับ8-10ครับเก่งบะขามเสิร์ฟ ตาเปิดดีครับ เก่งบะขามเปิดหัว ชงล้นครับโอ้โหลูกนี้เจ้าตะ ไม่ยอมเข้าไปเอาลูกล้นครับ8-10บอลน้อยบะขามเสิร์ฟ หนึ่งบอลชันเปิดซ้ายครับ ชกสวยงามมากครับ10-8
ต้องออก
8-10ครับบอลน้อยบะขามเสิร์ฟ คิดถึงแอดนะคิดถึงเหมือนกันครับผมตานางรองเปิดสวย หนึ่งชกสวยงามมากครับ10-8ครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟ ลูกออกครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
8-10ตาเปิดดีครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ติดเกี่ยวหลังเท้าครับ ตะนางรองโอ้โหมงดีมากครับ ตานางรองเสิร์ฟ บอลน้อยเปิดสวย เก่งชงห่าง อ้าวโอ้ยหนึ่งบางชั้นเกี่ยวหลังเท้าไม่อยู่ครับ
แต้ม8-11
8-11ครับบอลน้อยเสิร์ฟ หนึ่งบางชันชงสวยงามครับ
พร้อมครับ11-8
11-8ครับตานางรองเสิร์ฟ บอลน้อยเปิดขวา โอ้โรเบิร์ตมงออกครับ โอ้ชงสวยๆอย่างนี้มงออกครับ พยายามจะมงเล่นทางครับ12-8แต้มเดียวเกมครับ พลิกเน็ตไปบอลยังเปิดได้ครับ ยังอยู่ครับยังไม่เสียครับ เอาใหม่อีกทีโรเบิร์ตบะขาม
เปลี่ยน
8-12
ตอนนี้
หนึ่ง
ที่
เจ้าเก่งบะขามเสิร์ฟพลิกเน็ตได้ดีครับ9-12ครับ
มา
เก่งบะขามเสิร์ฟ ตาเปิดสวยครับ12-9เก่งบะขามเปิดขวาครับ เอาอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ โอ้จบเกมครับ สรุปผลการแข่งขันครับฝั่งทางด้านค่ายขุนโจรเอาชนะค่ายบะขามไปได้ด้วยสกอร์ 13-9 ครับขอบคุณทุกท่านที่อยู่เป็นเพื่อนกันในรอบดึกครับ อย่าลืมกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ
สุดยอดทั้งคู่ดีทั้งคู่นะ
ผมขอตัดไลฟ์สดเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับผม
ใครชนะงานนี้ข้ามหัวกับ